ช่วงที่แล้วสองสาวนั่งประดิษฐ์ดอกไม้ได้นิ่มนวลอ่อนหวานชนิดไม่ใช่ตัวเองกันเลย มาถึงช่วงนี้เราไปฟังกูรูอาชีพประดิษฐ์ดอกไม้จากดินอย่างพี่สุนทรีกันดีกว่า ว่าจะให้สาวแป้งกับสาววุ้นเส้นแข่งกันแบบไหน และใครจะเป็นผู้ชนะในตอนนางฟ้าดอกดินนี้ไปลุ้นกันจ้า
กลับเข้าสู่การแข่งขันในช่วงแรกนะคะ หลังจากที่สองสาวเนี่ยเรียนรู้การทำดอกมะลิไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะให้จัดช่อดอกมะลิค่ะโดยมอบให้คุณแม่นะ
ค่ะ
เก็บเอาไว้เพื่อให้วันพรุ่งนี้วันแม่ได้มอบ
ตายแล้วหนูจะทำสุดฝีมือเลย
อ้าวสุดฝีมือเลยนะ เราจะให้เวลาแค่10 นาทีเท่านั้นกับการแข่งขัน
ข่มอ่ะ ทำไมแป้งต้องข่มพี่ด้วยล่ะ
อ่าฮะ ก็ข่มไว้ก่อนข่มรุ่นพี่รุ่นแพ้
ผมไม่มา ผม
ทุกที
ทุกที
ทุกเทปอะ
เลยอะ
มีดีแค่เนี้ย
อันนะ อันนี้มากับดวงตลอดเลยค่ะพี่สุนทรีเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเราจะจัดยังไงดีคะ
ใช่ค่ะตัวนี้
พี่สุนทรีเป็นญาติกับสุนทราภรณ์หรือเปล่าคะ
ก็ ไม่เป็นค่ะ
ไม่มีก็
ใช่ เป็นญาติกับแมวจีรศักดิ์ไง สุนทรี สุนทรี สุนทรี
มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
เกิดไม่ทันนะคะเพื่อน
มีปะ มี อย่า ฉันเห็นแกร้องเสกโลโซอยู่
ก็เดี๋ยวเราเอาไอ้เนี่ยค่ะ ดอกตูมนะคะแล้วก็ดอกแย้มแล้วก็ดอกบานเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จัดรวมกันเป็นหนึ่งช่อจัดสูงลดหลั่น
ยังไง
สูงต่ำ
อ๋อ
ก็ได้แล้วแต่เราชอ่บ
ใช ใช่พอเราจัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แล้วเราก็เอามาจัดใส่กลวยก็คือจัดดูว่ายังไงให้ดูสวย
อ๋อ คล้ายๆแบบนี้ใส่กรวย ว้
แล้วทำให้
ก็
าว
ติดกันยังไงคะสามดอก
ก็เดี๋ยวเราใช้ฟอระเทป
ฟอร์เทปพัน
นี่ไงนี่ไง
พันนะคะ วิธีการ
ก็คือเป็นเทปที่เป็นสีเขียว
ใช่
อุ้ยตอนเด็กๆเคยเรียนไหมกพอ
พัน วิธีการ
เคยเรียน
อ่ะ
พันฟอระเทปไม่ให้เขาวิ่งหนีเรา
ค่ะ
เขาจะวิ่งหนีเราไปไหนอะคะ
นะ ใช่เนี่ยวิธีการให้แน่นใช่แน่นแน่น
ไม่ได้จับมา 20 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
นะคะเขาจะได้มีวิธีการ
อ๋
เออเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
อ
ตัวนี้เดี๋ยวก็
นี่แหละ
เออดอกตูม
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้แต่ละดอก
แล้วก็
ใส่ทีละดอก
ใส่ทีละดอกเลยใช่ไหมคะ
เป็นยังไงคะสองสาวหนักใจไหม
ใช่
ง่ายมากเลยอ่ะแค่เนี้ยพัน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 เนี่ย
ง่าย
เหมือนเดิมค่ะเหมือน
คุณนะคะ
แล้วก็ดึง
เดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ให้แน่น เดี๋ยว
โชคช่วย
โชคช่วยตลอดแสดงว่ามั่นใจนะว่าจะชนะอีกแล้ว
ไม่หรอก
นะคะก็อย่างนี้แล้วเราก็เอามาใส่ในนี้
เอามาใส่ในนี้แค่นี้ก็เสร็จ
เสร็จแล้ว
ใช
แล้วเหรอ่คะว้า
ใช่ค่ะ
โอ้ยหนูขอ5 นาทีพอนี้
ว
กติกาการแข่งขันในวันนี้ง่ายแสนง่าย แค่ทั้งสองสาวต้องจัดช่อดอกมะลิให้สวยงามตามแบบที่พี่สุนทรีได้สอนไว้ เพื่อให้ได้ดอกมะลิสวยๆเป็นของขวัญวันแม่นั่นเอง ว่าแต่หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจึงใช้ดอกมะลิเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ การที่ใช้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์วันแม่ ก็เพราะดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมไปไกล และหอมได้นาน ผลิดอกได้ทั้งปี อีกทั้งยังนำไปปรุงเป็นเครื่องหอมใช้บำรุงหัวใจได้ด้วย ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีพิษภัย มีแต่ความชุ่มชื่นใจ ดังความหอมของดอกมะลินั่นเอง แรงบันดาลใจขนาดนี้แล้ว เราก็ไปลุยกันเลย
เริ่มจับเวลาค่ะ
ดอกไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือจินตนาการได้เลยอะค่ะว่าอยากได้
แล้วแต่เรา
อย่าลืมนะจ๊ะต้องใช้จินตนาการเยอะๆมโนออกมาให้แจ่มๆเลยนะจ๊ะ
ดอกบานดอกตูมดอกตูมดอกบาน
เอาแล้วดูซิเริ่มมีการจัด
ตูมก่อน
ขอยืมฟลอร่านิดนึงนะคะเราต้องแบ่งกันเลยเราเอาออกมาเลยได้ไหมคะ
ช่อกันแล้วเอ๊ะดอกใกล้กันก็เอาไว้
ได้ได้ค่ะ
เอาเป็นดอกเล็ก
ตัดแบ่ง
ดึงได้
ลงกว่า
เลยได้ไหมคะ
เลยค่ะ
นี้ใหญ่บ้างเล็กบ้างดีกว่านะจ๊ะสาวแป้ง
ขอกรรไกรนิดนึง
ได้ค่ะ
สาววุ้นเส้นนี่เริ่มจากการ
ใครบอกว่ามันง่ายเนี่ย
ตัดฟอราเทปก่อนเลยนะจ๊ะเอาละไม่จงไม่จับช่ออะไรทั้งนั้นละตัดเทปไว้ก่อนเลยอันดับแรก
ก็ง่ายจ้า อันนี้เอาดอกบานนิดนึง
โอ้โหนั่นไง
เอามากกว่าสามได้ไหมคะ
มันจะหนาไป
หนาไปไหมคะถ้ามากกว่าสาม
ได้ค่ะ
เริ่มมีการ create กันเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะจาก
นี่ไงมีกลวยอยู่เห็นไหม
เราใส่ห้าดอกก็ได้
3ไม่เอาจะเป็น4 5 6 เงี้ยหรอ
เพราะเวลาเราจัดดอกไม้ส่วนใหญ่เราจะจัดเป็นเลขคี่
อ๋อเหรอคะ
3 5 7 9
อ้าวเหรอคะ
ทำไมไม่เป็นเลขคู่อะคะ
งั้นหนูเอาสามแล้ว
เวลาจังหวะลงล็อกอะไรของเขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็ช่างสงสัยจังเลยนะก็เขาจะจัด
ใส่ห้าดอกก็ได้เหรอคะ
ใช่ห้าดอกก็ได้
เลขที่ให้เป็นเลขมงคล 3 5 7 9อะไรก็ว่าไปจะสงสัยทำไมเราจะสาวเม
มันจะไม่ดูเยอะไปใช่ไหม เปิดออกมาชึบ
งั้นเดี๋ยวเมย์ขอของที่อาจารย์ทำเลยแล้วกันนะคะไปฝากคุณแม่
ได้
อุ้ยแต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยเหนียวเนาะ
ฉลาดไหม
เขามีกาวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ ต้องดึงตึงนิดนึง
มันต้องดึงให้ยืดแล้วมันจะเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวเลยอ่ะ
คล้ายๆหมากฝรั่งเลยเนาะ
ใช
ยืดเลยยืดยืดนั่นแหละจ้ายืดไม่ว่าแต่พันให้สวยด้วยนะ
่ บิดจิ้มพิมจุ่มนม
ไม่ใช่ละ
จ๊ะบ่อยๆใช่เลย ดูสายตาของกูรูแล้วโอ้โหมอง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 เอ๊ะมันจะออกมาเป็นดอกมะลิไหมนะ
ไปไหนแล้ววะ
หรือว่ามันจะกลายเป็นดอกอะไรที่แอบขำเล็กน้อยอ่ะว่าแล้วก็ปลายตาจากสาวแป้งไปดูของสาววุ้นกันบ้าง
ต้องใช้สมาธินะคะ
ตั้งใจมาก
นะคะอ๋อก็ดูดีเนาะดู create มี
รู้สึกว่าคุณแป้งออนจิรานะคะ
ดอกเล็กดอกใหญ่มีระดับล่างกลางบน
จะมัดกันเป็นก้อนโดยที่ใบเนี่ย รวมกันมาเป็นก้อนเลยค่ะ
ใช้ได้ทีเดียวเชียวนะหมด
หมุนไปทางเดียว
นี่ไงคะ
ห่วงหันมาห่วงกับสาวแป้งใหม่อีกรอบ
หมุนหมุนย้อนไปย้อนมาระวัง
นี่
หนึ่งนะ
ๆมันดัดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ดัดได้ดัดได้ทั้งหมดเลย
นี่ไงคะ
ทำดอกไม้ประดิษฐ์แบบนี้มีผู้ชายมาเรียนบ้างไหมคะอาจารย์
มี
มีเยอะเหรอคะใช่ไหม
มีอยู่ตั้งแต่สอนมามีอยู่สอง
สองคน
คน
ผู้ชายจริงเหรอคะ
จริงๆเลยค่ะเขาเป็นอบตอยู่ที่สุราษฎร์
เออ
นี่เจ๋ง
ว้าว
แล้วเขาก็เอาไปสอนชาวบ้านที่
น่ารัก
อ๋อ
ต่าง
อะพวก
โอ้ยอ
จังหวัดต่อ
นี้ใจดีใจดี
ย่างนี้ดีมากเลยนะ
อีกที
แล้วเราต้องติดกาวป่ะคะคุณคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่าตัวนี้เขามีกาวอยู่ในตัวอยู่แล้ว
5 นาที
ตายแล้วชอบดอกนั้นมากเลยอะ
บานไม่รู้โรย
บานไม่รู้โรยดูดีเหมือนมากเลยอะวุ้น
เหมือนมากเหมือนมาก
ใช้กรรไกรตัดอย่างเดียวปั้นดินให้เป็นกลมๆแล้วก็ใช้กรรไกรสับหว่างอย่างเดียว
เนาะ เอาเหรอคะเป็นกลมๆแล้วก็ตึ๊ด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  ว้าว
เธ
แล้วเราปล่อยให้แห้งแล้วค่อยมาเป็นสีทีละดอก
อไม่ต้องสนใจอะไรให้มากความดอกมะลิง่ายๆแค่นี้ทำให้ได้ก่อนเถอะจ้า
ค่ะออนจีราเริ่มมาแล้วค่ะ
โอ้โอ้แต่ละเวลาก็เร่งกระชั้นชิดเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยว่าตายแล้ว
เดี๋ยวไป
รีบพันหน่อยรีบพันหน่อยแหมเธอเอ้ยเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่วุ้นเสร็จแล้วเนี่ย เหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้น
10
สาวแป้งเริ่มประดิษฐ์ลงไปแล้วอยู่ในกรวยใบตองประดิษฐ์แล้วนะจ๊ะ
ไงอ่ะ
น่ารักใช้ได้ทีเดียวเชียวแลเริ่มมีการเสริมเข้าไปและดอกที่
อันนี้ใส่ไปก็ได้
4 ดอกที่ 5 ดูซิว่าจะแน่นเกินไปไหมหรือจะลงตัวยังไงเนาะเดี๋ยว
ใช่
เยอะไปค่ะ
มาว่ากัน
เล็กๆ
เอาละต่างคนต่างใส่กันสุดชีวิต
เอาเล็กๆดีกว่าเอาเนี้ยมา
9
แป๊บ
8
โอ้ตาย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 
7
เอาอย่างนี้
6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
เวลาหมดหมดเวลาทั้งสองสาวทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแบบสุดๆไปเลยแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าใครจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะในวันนี้เราไปรู้จักเรื่องราวของวันแม่กันก่อนดีกว่า งานวันแม่จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2486 ณ สวนอัมพรโดยกระทรวงสาธารณสุขแต่ช่วงนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 งานวันแม่ในปีต่อมาจึงต้องงดไป เมื่อวิกฤตสงครามสงบลงหลายหน่วยงานได้พยายามให้มีวันแม่ขึ้นมาอีกแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรและมีการเปลี่ยนกำหนดการวันแม่ไปหลายครั้งจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2519 คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้กำหนดวันแม่ขึ้นใหม่ให้เป็นวันที่แน่นอนโดยถือเอาวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติและกำหนดให้ดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลิแน่ๆและแล้วก็ถึงเวลาตรวจตราความเรียบร้อยและไปฟังคำตัดสินจากกูรูของเราในวันนี้พี่สุนทรีกันเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สุนทรีตรวจทั้งสองท่านนะคะ ว่าของใครสวยกว่ากันแล้วก็ให้คะแนนเลยค่ะ
ค่ะ ให้
ให้วุ้นเส้นเท่าไหร่คะ
ค่ะให้คุณวุ้นเส้น3นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณแป้ง2
ส่วนแป้ง
ขอบคุณค่ะ
ทำไมคะทำไมคะไหนขอดูหน้าตานิดนึงอะ
ก็ดูฟอร์มการจัดด้วยธรรมชาติของเขาอะด้วยดอกตูมต้องอยู่ด้านบน
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้จะฝืนธรรมชาติไปนิดนึง
ทำไมอะอ๋อดอกบานอยู่ด้านบนอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
อ้าวก็คิดว่าดอกบานอยู่แล้วบนแล้วมันจะสวยอ่ะ
เขามีจินตนาการสูง
อันนี้คือคะแนนในช่วงแรกนะคะจากอาจารย์สุนทรีเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูคะแนนจากแม่ค้าและก็ลูกค้าในตลาดบองมาเช่กันค่ะอีกสักครู่เดียวค่ะ
ว่าแล้ วนั่นไงเขาลางเริ่มมาอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากที่ทั้งสองสาวได้พยายามกันอย่างสุดความสามารถตราบเท่าเวลาและฝีมือที่มีอยู่ทั้งคู่ก็ทำออกมาได้สวยงามใกล้เคียงกับที่กูรูได้สอนมาเลยทีเดียวแต่พี่สุนทรีกูรูในวันนี้ต้องตัดใจตัดสินให้คะแนนอย่างเด็ดเดี่ยวจะมารักทั้งสองคนก็คงไม่ดีจะมาชอบทั้งสองอันก็คงไม่ได้ผลจึงออกมาว่าสาววุ้นเส้นได้3คะแนนและสาวแป้งได้2คะแนนมันเริ่มจะเห็นอะไรอีกแล้วจ้าคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูกันดีกว่าว่าที่เห็นจะเป็นอย่างที่คิดไหมนะ